เราอะได้พูดถึงเรื่องของฤทธิ์อำนาจโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นะคะ จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดนะคะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าโลหิตของพระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำสิ่งใดบ้างในชีวิตของเรา ประการแรกก็คือว่าโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ทำให้เรารับการไถ่ทำให้เรารับการไถ่ก็คือว่าไถ่ออกมาจากอำนาจของมารซาตาน ไถ่ออกมาจากความบาป ไถ่ออกมาจากความมืด ไถ่ออกมาจากความตายเราได้รับการไถ่เรียบร้อยแล้วโดยพระโลหิตของพระองค์ และในประการที่สองโดยพระโลหิตของพระองค์เนี่ยทำให้บาปของเราอะรับการยกนะคะ ไม่ว่าบาปของเราจะบาปแค่ไหน แต่การเชื่อวางใจในการสิ้นพระชนม์และในพระโลหิตของพระเยซูคริสต์บาปทั้งสิ้นของเราถูกยกแล้ว คนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ไม่มีบาปใดต้องไปแบกรับอีกต่อไป เพราะพระเยซูแบกรับแทนเราเรียบร้อยแล้ว และส่วนประการที่สามพระเจ้าหนุนใจเราเพิ่มเติมว่าเมื่อพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ทำให้เราได้รับการชำระให้พ้นบาปแล้วเนี่ยเป็นการชำระบาปอย่างถาวรรวมไปถึงขณะที่ดำเนินอยู่ในกายนี้ด้วย แต่สิ่งที่เราจะต้องทำเพื่อให้สอดคล้องเพื่อที่จะให้การชำระของพระเจ้าเนี่ยทำงานเต็มขนาดในชีวิตของเราคือเราจะต้องดำเนินชีวิตในความสว่าง เราจะต้องมีสามัคคีธรรมกับพี่น้อง เราจะต้องรักษาร่างกายเสื้อผ้าของเราให้ขาวสะอาด และรักษาการเจิมบนศีรษะของเราด้วยน้ำมันของพระเจ้า และในประการที่สี่พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ทำอะไรในชีวิตของเราอีก พระองค์ชำระเราให้ชอบธรรม ไม่ใช่โดยการกระทำของเราเอง แต่โดยการกระทำของพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขนนะคะ และก็สุดท้ายเนี่ย โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เนี่ยเราจึงถูกแยกออกมาให้บริสุทธิ์จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้า และด้วยเหตุนี้เราจึงควรใช้ร่างกายนี้ที่พระเจ้าไถ่มาด้วยราคาสูง โดยการถวายเกียรติทั้งหมดแด่พระนามของพระเจ้า ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ